โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 ไม่ใช่ นะครับผมวันนี้ก็มาไม่ได้มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ตอนนั้นแบบไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วก็โดนผีหลอกนะครับโอ้โห ไอ้เหี้ยตอนนั้นฝนตกพอดีเมื่อไม่นานมานี่ดูจากกล้องนะครับผมกล้องผมดูได้เลยนะครับมุมล่างซ้าย นะครับผมไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะบอกก่อน นะครับผมก็คือแบบกล้องแบบผีหลอกเลยนะครับผมโอ้โหดูดิ เล่นเล่นไปผีแม่ง ตอนนี้แบบฝนมันตกอยู่ด้วยนะครับผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่กล้องนะครับผมก็เลยไปลองเช็คดูนะครับตอนแรกกล้องผมมาซื้อมาประมาณได้ไม่ถึง1ปีนะครับผม แล้วผมก็ว่าเอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยซื้อไม่ถึง1ปีมึง จะพังมันก็ไม่ใช่นะเราก็ลองไปเช็คดูเฮ้ยมันก็ไม่น่าใช่หรอก นะครับผมและผมก็ลอง ผมว่าไม่น่าใช่เกี่ยวกับกล้องแหละผมก็ มาดูเอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยผมก็เล่นไปก่อนตอนนั้นเล่นไปเรื่อยๆนะครับสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ ไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาเลยเหี้ยโอ้โห ตามนั้นนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมก็เลยก้มลงไปดูนะครับก้มลงไปดูสาย ไอ้เหี้ยเอ้ยผมก็ลองถอดสายแล้วมาเสียบใหม่นะครับผม ตกลงรู้ไหมเป็นที่อะไร ไอ้เหี้ยเป็นที่กล้องนะครับผมกล้องแม่งกากไอ้สัส <laughs> ผมก็ถอดสายแล้วก็เสียบใหม่มันก็เป็นปกติแล้วนะครับผมหายกลับไปเป็นปกติแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นปกตินะครับผมโอเคเดี๋ยวพาเข้าไปดูเกม FIFA สักนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อมีอะไร ทำนะครับเผื่อได้ไปตีบวกอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับผมไป โอเคครับผมเข้ามาอยู่กันในเกม FIFA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคมาหาอะไรทำนิดสักนิดดีกว่า นะครับนายประตูก็ขายไม่ออกนะเดี๋ยวผมมาตีบวก9เลยวันนี้ นะครับผมโอเค อยู่ไหนแล้วนายประตู ผมเปิดได้เอดิสันคาวานี่ก็ขายไม่ออกนะแต่บวก9ไม่ไหวนะครับอะไรแพงโอเคเอ้ยไม่มีคนขายแล้วเดี๋ยวผมไปตั้งขายก่อนสักครู่ โอเค นายประตูก็ไม่มีคนขายนะผมซื้อมาตอนนั้นว่าจะเอามาเล่น ไอ้เย็ดแม่แม่งไม่เหนียวเหี้ยอะไรเลยนะครับผมโอ้โหยังเซ็งอยู่ถึงทุกวันนี้เลย เหมือนผมเอาตังไปทิ้งอ่ะ ไม่เหนียวแม้แต่น้อยนะครับผมโอเค เอาคาวานี่ไปขายก่อนนะครับผมแต่ผมบอกเลยคาวานี่นี่โหม่งดีมาก ใครอยากซื้อลองไปหาซื้อดูนะครับโอ้โหโหม่งโคตรดี นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาดูนายประตูไบอันสักนิดนึงนะครับผมซื้อมามันเป็นในนี่ไงมีบูชเชลซีเอ้ยไม่ใช่บูชเชลซีอะไรอะบูชอาร์เซนอล นะครับผมโอเคบวก4มีคนขายไหม ผมอยากได้แบบบวก4มาตีอะ บวก5ก็ได้มา บวก5มานะครับเอาเป็นไอ้นี่เอาเป็นแบบการแตกนะครับผม โอเค ให้ที่ซื้อเยอะๆไม่ใช่อะไรเอามาตีบวกเล่นนะครับผม แล้วก็ลืมดู โอเค เอาบวก5มาสักนิดหนึ่งนะครับผมชนสัก5ทีไปแล้วกัน ชนสัก5ทีนะครับผมโอเค นะครับเอาการแตกบวก5มาเล่นนะครับผมลงทุน1,000เลยนะเนี่ย โอเค1 สองยังไอ้เหี้ยไวไปสอง สาม สี่ติดให้กูเฮ้ยเอาจริงติดให้หน่อยเฮ้ยขายก็ไม่ออกนะครับ ฮ่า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  ไปหลอก GM ไปหนึ่ง หลอก GM ไปหนึ่งแล้วก็เข้ามานะครับผมขออีก5ทีให้มันครบ10ทีไป <laughs> หนึ่งโอเค หนึ่งแล้วยืดเยื้อสักนิด สองขอให้ติดเถอะเอาจริงสักตัว สาม ต่อไป สี่ อีกที อีกครั้งเดียวเท่านั้น ครับผมไปเลยห้ากดที่ดอเด็กแปลว่าดีดอเด็กคือดี ดี โอ้โหเย็ดแม่งเอ้ยโอเคได้ขึ้นบวก8อีกรอบนึง โอ้1,000หายไปเลยอ่ะ1,000 บาทไม่ใช่1,000 บาท 1,000 M 1,000 BP หรือเป็นเพราะเราลีลาวะลองไม่ลีลาดิ โอ้ฟานเดอร์ซาก็แพงไปเอาตัวเฮี้ยนี่แหละมาไม่ต้องลีลานะครับเข้าปุ๊บกดปั๊บเลย เข้าปุ๊บแล้วกดปั๊บแล้วติดไม่ติดอีกเหรอ อะไรอ่ะ โอ้โห อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรทำนะครับผม ก็ผมไปเล่นแรงมานะครับแพ้รัวๆเลยอย่างเซ็งเลยตอนนี้ มันล็อกให้ผมแพ้อ่ะโอ้โห นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมก็พรุ่งนี้ก็กิจกรรมน่าจะมาแหละไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้นะเพราะว่าวันนี้วันที่18นะครับผม โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมดูลูกยิงสวยๆสักลูกก่อน โค้งไหมโค้งอยู่อีกลูกนึงอีกลูกนึง ไป ของลีปั่นโค้งๆโชว์เด็กหน่อย โค้งโค้งโอ้โหไม่โค้งพอโอเคไปละ